นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ทางฝ่ายของฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ย ได้เพิ่มมาตรการในการเข้มงวดหรือว่าเข้มข้นในการที่จะไป จัดหนักจัดเต็มหรือว่าในการที่จะไป โอ้โห อะไรก็ได้ที่มันไป ทำให้ความห้าวของทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันลดลงไปเนาะ ก็เลยมีการปิดด่านครับตอนนี้ทางฝั่งของเราปิดด่านกันโอ้โหแทบ ทุกจะทุกด่าน แล้วความเดือดร้อนมันก็ตามมาซึ่งการปิดด่านนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับพี่น้องครับเรื่องของการที่ คนเราเนี่ยถ้าไม่ถูกกันเนี่ยมันก็จะต้องหาเรื่องหาราวในการที่จะต้อง ปิดกั้น อีกฝ่ายหนึ่งเนาะพี่คนแคมของนะครับสวัสดีครับผม เขมรเริ่มปล้นเสบียงตามชายแดนลาวแล้วใช่ใช่ใช่ครับตอนเนี้ย ถ้าพี่น้องได้ติดตาม ขุนกะเพรามาโดยตลอดนะครับผมก็จะนำข้อมูลความเคลื่อนไหวหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของเราอย่างประเทศลาว ประเทศเขมรเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่มัน คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับในเรื่องของการ ผลกระทบที่ทางฝั่งของไทยได้ปิดด่านเนี่ยซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ว่า ทางฝั่งเขมรบุกลาว ทางฝั่งเขมรบุกลาวครับพี่น้องครับในเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะครับก่อนที่มันจะมีเรื่องราวที่ว่ามีทางฝั่งเขมรไปปล้นของสะดมของคนลาวแล้วเนี่ย พี่กะเพราเห็นคลิปทหารเขมรสขาดสารอาหารตายไหมคะโอ้ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยแต่ที่แน่ๆคือเราก็รู้อยู่แล้วครับว่า เขมรตอนนี้ขวัญและกำลังใจมาถดถอยนะครับทหารเขมรตอนนี้ขวัญและกำลังใจมันถดถอยแต่ความห้าวของมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ขวัญและกำลังใจของมันถดถอยเพราะว่าพื้นที่บริเวณตามในเขตชายแดนไทยเขมรนั่นนะครับพี่น้องครับมันเต็มไปด้วย ไข้ป่านะครับไข้ป่าในที่นี้ก็คือไข้มาลาเรีย ไข้มาลาเรียเนี่ยโอ้โหเป็นภัยคุกคามทหารเป็นอย่างมากนะครับทั้งทางฝั่งไทยเองทั้งทางฝั่งเขมรเองมันเป็นโอ้โหมันเป็นภัยคุกคามที่ทหารแทบจะทุกคนไม่รอดจากไข้มาลาเรียครับ เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนี่มันเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยเชื้อมาลาเรียพี่ชายผมขุนกะเพราเนี่ยก็เป็นมาลาเรีย ก็เป็น มาลาเรียเหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ทางฝั่งทหารเขมรเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นไข้ตุยไปก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเรื่องของการรักษาหยูกยาของทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันสู้ไทยไม่ได้นะครับมันสู้ไทยไม่ได้ ขนาดของไทยหยูกยาดีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างดีเนี่ยมันยังโอ้โหอาการหนักนะครับไข้มาลาเรียขึ้นสมองขึ้นหัวมาเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้มีพี่น้องเข้ามารับชมรับฟังคุณกะเพราอยู่500กว่าท่านนะครับก็ขอบคุณมากครับ ส่วนในเรื่องของการที่ว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยตอนนี้มันเริ่มที่จะก่อจลาจลหรือว่ามันเริ่มที่จะได้รับผลกระทบเนี่ย มันก็มีข่าวมาให้เราได้เห็นนะครับซึ่งในห่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ไป นำเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นจากข้างในของทางฝั่งของเขมรกับทางฝั่งของลาวได้นำมาพูดให้ฟังก็คือเรื่องของการที่ว่า ทางฝั่งของเขมรเนี่ย มันได้ข้ามด่านนะครับซึ่งด่านนี่ก็คือด่านที่มันอยู่ตรงบริเวณชายแดนลาวกับเขมรนะครับก็คือบริเวณเมืองสตึงเตรงกับเมืองแขวงจำปาสักเนี่ยซึ่งแขวงจำปาสักกับสตึงเตรงเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันมันอยู่ติดกันนั่นแหละครับแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีด่านสำหรับให้ทั้งสองประเทศค้าขายกันไปมาหาสู่กัน ด่านทางฝั่งของสตึงเตรงซึ่งเป็นฝั่งของเขมรเนี่ยมีชื่อว่าด่านอะไรอ่ะ ตาเปียงหรือเปล่าครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วด่านที่อยู่ทางฝั่งของ ลาวเนี่ยที่อยู่ในแขวงจำปาสักเนี่ยก็คือ ด่าน หนองนกเขียนนะครับซึ่งทั้งสองด่านเนี่ยมันจะมีการค้าขายกัน ทีนี้ นะครับ ไอ้เขมรเนี่ยพอมันได้รับผลกระทบจากการปิดด่านเนี่ย มันก็เลย ได้รับผลกระทบ มันขาดพวกอาหารพวกอะไรต่างๆครับโอ้ป้าหนุ่ยเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับป้าหนุ่ยครับป้าหนุ่ยทีวีนะครับโอ้พี่ๆน้องๆก็ สนับสนุนป้าหนุ่ยได้นะครับป้าหนุ่ยโอ้แกจัดหนักจัดเต็มทุกคลิป <laughs> พี่ๆน้องท่านไหนที่เป็น FC ป้าหนุ่ยก็ไปทักทายป้าหนุ่ยได้นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการที่ว่าเขมรมันขาดอาหารเนี่ยมันทุกอย่างมันรับของทางฝั่งประเทศไทยไปหมดมันก็เลยต้องหันไปพึ่งนะครับ หันไปพึ่งกับทางฝั่งของลาวนะครับซึ่งอยู่ในแขวงจำปาสักนั่นแหละครับแขวงจำปาสักนี่มันก็เป็นแขวงอีกแขวงหนึ่งที่รับสินค้ามาจากทางฝั่งไทย แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับไอ้เขมรเนี่ยด้วยการที่ว่ามันไปมาหาสู่มันค้าขายกับไทยมันมาซื้อเสบียงอาหารหรือว่าซื้ออะไรต่างๆจากไทยไปไม่ได้เนี่ย มันก็เลยต้องหันไปเอาสินค้าจากทางฝั่งของลาวซึ่งทางฝั่งของลาวมันก็ซื้อของเขมรมาซื้อของไทยเหมือนกัน ซึ่งคนเขมรเนี่ย ทั้งประเทศพูดง่ายๆคือทั้งประเทศครับติด อาหารการกินหรือว่าติดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไทยหมด แม้กระทั่งผงชูรสน้ำปลาน้ำมูกน้ำมันอะไรต่างๆล้วนแต่ เป็นของไทยหมดเขมรนิยมกินของไทย พูดง่ายๆคือตอนนี้ประเทศไทยสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเขมรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องครับแม้กระทั่งผู้นำของเขมรอย่างฮุนเซนเนี่ยตระกูลฮุนเนี่ยทั้งนั้นเลยครับติดมาม่ารสต้มยำกุ้งงอมแงม ติดแบบชนิดที่ว่าหัวปักหัวปั๊มติดแบบชนิดที่ว่าไปไม่เป็นถ้าอะไรอ่ะ ถ้าขาดไอ้มาม่ากินโอ้โหเรียบร้อยเลยครับลงแดง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับพี่น้องครับแม้กระทั่งเมียของฮุนเซนเนี่ยก็คือ ฮุนลานีเนี่ย ฮุนลานีก็ยังติดแทบจะโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไทยหมด ทุกสิ่งทุกอย่างแทบที่จะเป็นของไทยหมดนะครับแม้กระทั่งละครเนี่ยละครฮุนลานี <coughs> ก็ยังติดของไทย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ <coughs> โอ้ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัย <coughs> เสลดติดคอ ฮุนลานีเนี่ยตระกูลฮุนเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับติดละครไทย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับแม้กระทั่งสถาบันของทางฝั่งเขมรก็ติดละครไทยอ้าวติดละครไทยนะครับพี่น้องครับในช่วงที่ทางฝั่งของ ไทยเนี่ยได้มีสร้าง ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสขึ้นมาเนี่ยบุพเพสันนิวาสเป็นละครที่โอ้โหมันทำให้โด่งดังไปทั่ว แผ่นดินไปทั่วทั้งเอเชียนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เขมรก็ดังไม่แพ้กันซึ่งบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นละครที่ทั้งเขมรติดงอมแงมทั้งแผ่นดินแม้กระทั่งทางสถาบันของเขมรก็ติดเหมือนกัน ติดแบบชนิดที่ว่าโอ้ทางแม่เนาะทางแม่ของกษัตริย์ นโรดมศรีหมุนีเนี่ย ต้อง ให้ทางฝั่งของนางเอกของไทยคนที่แสดงเป็นนางเอกนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะผมก็จำไม่ได้ละ ให้เข้าพบ <laughs> พี่น้องคิดดูเอานะครับว่าจะติดขนาดไหน โอ้ติดละครไทยแบบงอมแงมครับทั้งแผ่นดินแต่ทีนี้พอมันมาปิดด่านปิดอะไรตอนนี้มันก็มีการยกเลิกในการที่ว่าจะไม่ให้มีการถ่ายทอดละครไทยไม่ให้มีการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสื่อไทยไม่ให้ไปมีในประเทศเขมรงดหมดทุกอย่าง น้องเบลล่าเนาะใช่ใช่น้องเบลล่านะครับเป็นนางเอกเนี่ยคือได้เข้าเฝ้านะครับเพราะว่า ชอบมากทางสถาบันของเขมรนี่ชอบมากก็เลย มี เชิญพูดง่ายคือเชิญให้ทางนางเอกของไทยคือเบลล่านี่เข้าเฝ้าติดขนาดนั้นนะครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงแต่พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยพอมันมีเกิดการปิดด่านกันเกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ตอนนี้แทบที่จะเดือดครับแทบที่จะเดือด แผ่นดินเขมรตอนนี้นะครับคนเขมรเดือดทั้งแผ่นดินนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขาพร้อมที่จะรบนะครับ ทำท่าทำทางว่าจะจัดหนักกับไทยอย่างนั้นทำท่าทำทางว่าจะจัดหนักกับไทยอย่างนี้นะครับแต่พอหันกลับไปมองดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในฝั่งของประเทศเขมรแล้วตอนนี้คนเขมรที่อยู่ตามในเขตชายแดนไทยที่ต้องข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมาจากชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยตอนนี้เดือดครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเดือดแบบชนิดที่ว่าเดือดปุดๆเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิป ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเสียงมันจะดังหรือเปล่า พี่น้องเห็นไหมครับคลิปเนี่ยโวยวาย เขาปิดด่าน
จะยิงประชาชนตัวดำๆนี่ตายไหม
<laughs> ได้ยินไหมครับเสียง
ไม่ปล่อยเราออกไปเราจะบุกไปจริงๆเลย
นี่คือเหตุการณ์ที่มันมีการปิดด่านกันเกิดขึ้นแล้วคนชาวเขมรไม่สามารถที่จะเดินเข้าเดินออกในฝั่งของประเทศไทยได้กับฝั่งของเขมรได้ บางคนเนี่ยต้องติดแงกอยู่ในฝั่งไทย บางคนเนี่ยต้องติดแงกอยู่ทางฝั่งเขมร
เราไม่ได้ทำผิดอะไรเรา
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์คลั่งอย่างนี้เกิดขึ้นมา ยายเนี่ยยายขแมยายกุลขแมคนเนี่ย
ใจร้ายใจดำไงเราครับ
ที่ด่านคลองลึกนี่ก็เหมือนกันครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นเครื่องยืนยันว่า เวลาที่เราปิดด่านไปเนี่ย คนที่มันจะได้รับผลกระทบมากที่สุดไม่ใช่คนไทยครับพี่น้องครับ คนไทยคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือคนที่ ไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรแต่คนไทยทั้งแผ่นดินไม่มีผลกระทบครับพี่น้องครับ คนที่จะไปมีผลกระทบมากที่สุดก็คือคนที่ไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรคนที่ไปค้าขายกับเขมรแต่ถามว่าการค้าขายระหว่างเขมรกับไทยเนี่ย มันเป็นการค้าขายที่เป็นคู่ค้าสำคัญระหว่างไทยกับ ไอ้ระหว่างโลกหรือไม่มันไม่ใช่ครับ การค้าขายระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยโอ้โหมันเป็นเศษเสี้ยวของเศษเสี้ยวที่ประเทศไทยไปทำการค้าขายกับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เราไม่ค้าขายกับเขมรปิดมันทุกด่าน ไทยก็อยู่ได้สบาย แต่คนที่จะอยู่ไม่ได้ก็คือเขมรเพราะเขมรทุกวันเนี่ย มันทุกสิ่งทุกอย่างแทบที่จะกลายเป็นคนไทยไปละ มันโดนกลืนแบบชนิดที่ไม่รู้ตัวครับพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างมันกลืนคนไทยกลืนไปหมดแต่เขมรมันยังมึนมันยังโอ้มันยังไม่คิดว่ามันโดนกลืนนะครับทุกวันเนี่ยมันโดนกลืนทุกอย่างแม้กระทั่งผงชูรส แม้กระทั่งผงชูรสกับเกลือปรุงทิพย์ของไทยเนี่ยมันยังโดนกลืน พี่น้องคิดว่ายังไง ตอนนี้นะครับถ้าปิดด่านไปคนไทยไม่กระทบเพราะคนไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพอยู่ในประเทศแต่คนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนที่ไปทำลงทุนทำบ่อนคาสิโนคนที่ไปลงทุนค้าขายเป็นปั๊มน้ำมันบ้างเป็นอะไรนู่นอะไรนี่บ้างนี่คือพวกนี้จะได้รับผลกระทบแต่ถามว่า ไทยมันมีกระทบผลกระทบไหมมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอปิดด่านมันก็เลยเกิดอาการเดือดขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช่คนไทยนะครับเดือดก็คือคนเขมร คนเขมรครับเดือด แต่คนไทยก็ยังโอ้นิสัยคนไทยก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมเนาะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนถึงแม้ว่าจะมีการปิดด่านลงไปเนี่ย ก็ยังมีการอนุญาต <laughs> พูดง่ายๆก็ยังมีการอนุญาตอยู่นะครับพี่น้องครับอนุญาตให้ ในด้านของอะไร ในด้าน ของสิทธิอะไร มนุษยชนนะครับ หรือว่าในด้านของการรักษาพยาบาลในด้านของการเรียนการสอนเนี่ยเด็กๆจะไปเรียนเนี่ยคนไทยยังเปิดให้นะครับเพราะว่าเด็กเขมรเนี่ยมาเรียนในฝั่งไทยเยอะแยะมากมาย เด็กเขมรเนี่ยมันมาเรียนในฝั่งไทยครับถามว่าเงินเนี่ยเงินที่มันมาเรียนเนี่ยมันเอาเงินจากไหนก็เงินงบประมาณของไทยนั่นแหละครับแล้วก็คนเขมรที่ต้องข้ามฝั่งมารักษาที่ฝั่งของประเทศไทยเนี่ยมันเอาเงินมาจากไหนมันก็เอาเงินจากไทยเนี่ยครับมารักษาเพราะพอมันมารักษาปุ๊บมันไม่มีเงินรักษามันก็กลับไปบ้านมันคนที่รับภาระ ในการที่จะไปอุ้มค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของคนชาวเขมรก็คือคนไทย นี่คือสิ่งที่มัน คนไทยอุ้มเขมรแต่คนเขมรไม่ได้อุ้มคนไทยนะพูดง่ายๆพูดตรงๆคือ คนประเทศ Cambodia เนี่ยมันไม่เคยที่จะมาสร้างผลประโยชน์อะไรให้กับคนไทยเลย ถึงแม้ว่ามันจะอ้างว่าถ้าไม่มีเขมรนี่นะไม่มีคนเขมรมาสร้างบ้านสร้างเมืองให้กับทางฝั่งของไทยนะประเทศไทยไม่เจริญอย่างนี้หรอก อันนี้ก็คือเป็นการพูดที่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วกับคนใส่คนอื่น พูดง่ายๆก็คือมันเข้ามาค้าขายแรงงานในฝั่งประเทศไทยมันก็ต้องเข้ามาค้าขายแล้วไทยก็เอาเงินจ้างมัน มันจะมาอ้างว่าถ้า ไม่มีเขมรเนี่ย มันประเทศไทยไม่มีความเจริญถึงขนาดนี้มันอ้างไม่ได้ <laughs> มันอ้างไม่ได้นะครับพี่น้องครับแต่ทุกวันนี้เขมรมันพยายามที่จะมาอ้างและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเกิดเหตุอาการ อะไรอ่ะ เส้นยาแดงผ่าแปด <laughs> เส้นยาแดงผ่าแปดครับเมื่อวานเนี่ย พอปิดด่านปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของเขมรโอ้จะเป็นจะตายครับ จะเป็นจะตายเกิดอาการ โรคหัวใจกำเริบจะเป็นจะตายครับถ้าเกิดว่าไม่เอามารักษาในฝั่งไทยตายแน่นอนตุยแน่นอนครับ มันก็เลยต้องมาทำให้คนไทยเนี่ยที่ปิดด่านนี่ต้องเปิดด่านรับคนเขมรเข้ามารักษาตัวเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นกรณีเร่งด่วน <coughs> นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่มันทำให้คนไทยเนี่ยรู้คนไทยเห็นนะครับว่า เขมรเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะปิดด่านยังไงมันก็หนีไม่พ้นประเทศไทย แต่ทุกวันนี้มันยังโง่งมงายอยู่คนเขมรทั้งแผ่นดินนะครับ ยังโดนผู้นำของตัวเองหลอกอยู่ว่าโอ้โหพอปิดด่านไปในทางฝั่งของไทยเนี่ยตุยแน่นอนเขมรไม่ได้มีผลกระทบและยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับทางฝั่งของฮุนเซนก็ออกมาประกาศอีก บอกว่าจะตัดเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะตัดไปหมด นี่ โอ้ยมันพูดก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเอาพี่ๆน้องท่านไหนที่เข้ามานะครับก็ขอให้พี่ๆน้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คุณกะเพราด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้ามารับชมอยู่ 1,200 กว่าท่านนะครับผมจะไม่ค่อยได้ มาไลฟ์สดนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ต้องเข้าใจกันเนาะเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอยู่นะครับผมก็จะพยายามที่จะเข้ามาไลฟ์สดให้พี่ๆน้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเงินบริจาค UN ไทยไม่ ไปสร้างโรงพยาบาลเอาไปไหนหมด โอ้โหเงินบริจาคให้แบบบริจาคให้เปล่าก็มีเยอะแยะนะครับให้กับทางฝั่งของเขมรไม่ต้องไปสนใจว่าไปไม่ต้องไปสงสัยว่ามันเอาไปให้ใครมันเอาไปให้ลูกพี่มันนั่นแหละครับเข้ากระเป๋าลูกพี่มันหมด ขอบคุณครับพี่อะไรแชร์ให้ครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าพี่น้องท่านไหนที่จะสนับสนุนขุนกะเพรานะครับเพราะว่าวันที่7วันที่8กรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ย ผมขุนกะเพรานะครับมีโครงการนะครับที่จะเดินทางไปมอบของให้กับทางฝั่งของพี่ๆน้องทหารของเราที่อยู่ตามในเขตชายแดนไทยเขมรนะครับซึ่งของที่ผมจะไปมอบในครั้งนี้ก็คือผ้าพลาสติกยางเป็นผ้าพลาสติกที่ใช้ทำบ่อปลานั่นแหละครับ เพราะว่าทางฝั่งของพี่น้องเรา มีความยากลำบากนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนผมก็จะนำผ้าปูบ่อปลาเนี่ยไปมอบให้นะครับก็เป็นจำนวนมากมายหลายหลายผืนหลายม้วนเนาะ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีกำลังพอในการที่จะสนับสนุนช่วยกันก็ผมยินดีรับนะครับผมยินดีรับนะครับแล้วก็พวกกาแฟพวกถุงเท้าถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีกำลังพอก็ยินดีร่วมด้วยช่วยกันนะครับตามบัญชีหรือว่าตามอะไรที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับหรือว่าท่านพี่น้องท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ไปด้วยกันได้นะครับช่วงประมาณวันที่7วันที่8นี้นะครับผมจะเดินทางไปนะครับ วันนี้ผมก็ได้คุยกับเพื่อน นะครับเพื่อนผมก็ โทรมาคุยกับผมนะครับเรื่องสำหรับพื้นที่ที่มันอยู่ในพื้นที่ หน้าแนวตอนเนี้ย เพื่อนผมโทรมาก็ถามว่ามันเป็นยังไงสถานการณ์มันเป็นยังไงเพื่อนผมก็บอกว่าโอ้โหเจอหน้ากับเขมรเวลาเดินลาดตระเวนกันเนี่ย มันก็มีมาอ้างสิทธิ์อ้างงั้นอ้างอย่างนี้นะครับอ้างแบบโอ้โหอ้างแบบหน้ามึนหน้าด้านหน้าทนนี่แหละครับพออ้างไปอ้างมามันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการโต้เถียงกันทุกวัน <laughs> เพื่อนผมว่าเดินลาดตระเวนไปเจอกันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแล้วบางที่นะครับพี่น้องครับบางที่ตอนนี้ที่เป็นพื้นที่ที่ต้องเดินลาดตระเวนบางที่ตอนนี้ทางทหารเขมรน่ะมันไม่ให้ทางทหารไทยผ่านแล้วนะครับตอนเนี้ย ที่ทางฝั่งทหารไทยต้องเดินลาดตระเวนไปเนี่ยตอนนี้ทางฝั่งของทหารเขมรมันไม่ให้ทหารไทยผ่านมันไม่ให้ทหารไทยลาดตระเวนแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่มันออกจากปากเพื่อนผมนะครับแล้วบางที่ยิ่งที่โอ้โหมันหนักหนาสาหัสอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางพื้นที่เขมรมันได้เข้ามาลุกเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยนะครับลุกเข้ามาเลยครับ ลุกเข้ามาไม่พอมันก็ได้เข้ามาบุกลุกถางพงถางป่าอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับถางพงถางป่าไม่พอมันก็ได้มีการไปแบ่งเป็นล็อกเป็นบล็อกขายให้กับพวกจีนเทา ขายให้กับพวกจีนเทานะบริเวณช่องจอมนะครับบริเวณช่องจอม พี่กู๊ดบอกว่าอัดคลิปไว้เวลาเขมรพูดอะไรเก็บเป็นหลักฐาน โอ้โหเยอะแยะเลยครับตอนนี้ บริเวณช่องจอมนะครับบริเวณช่องจอมเนี่ยเขมรมันได้ลุกเข้ามาแล้วแถวบริเวณเนินอะไร402หรือเปล่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขมรเนี่ยมันได้ลุกเข้ามานะครับแล้วมันก็ได้เข้ามา ทำเป็นพื้นที่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ขายให้กับทางฝั่งของจีนเทาไป ตรงพื้นที่ช่องจอมก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับไม่รู้ว่าวันไหนนะครับเสียงปืนจะแตกเสียงปืนจะดัง ตอนนี้พี่ๆน้องก็คอยเฝ้าติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์มันจะเกิดขึ้นยังไงแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้พี่ๆน้องของเราที่อยู่ในพื้นที่ตาม แนวหน้าเนี่ยเขาก็ยังขาดอยู่นะครับในเรื่องของผ้ายางซึ่งเป็นผ้าพลาสติกนะครับบ่อปลาทำบ่อปลาเนี่ยเอามาทำเป็นผ้ากันฝนก็ได้ทำเป็นหลังคามุงกระต๊อบก็ได้นะครับตอนนี้เขาขาดอยู่นะครับพี่น้องท่านไหนที่มีกำลังพอนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกันเนาะ หรือว่าจะเดินทางไปมอบด้วยกันก็ได้นะครับวันที่7วันที่8ได้ขนกระเพราจะเดินทางไปนะครับที่อำเภอกันลักจังหวัดศรีเกษนะครับ พี่สมบัติว่ามันเป็นแค่เกมไทยยังส่งอะไรเนี่ย ขอบคุณพี่น้องนะครับที่โดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับอะไรเนี่ยมันเป็นแค่เกม ไทยยังส่งไฟฟ้าเน็ตไปเขมรอยู่ เขมรยังไม่ยื่นศาลโลก คือตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ถามว่ามันเป็นแค่เกมไหมมันเป็นเกมนั่นแหละครับเกมของทางฝั่งไอ้ฮุนเซนมัน ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันพยายามที่จะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ย จะเรียกศรัทธาให้เกิดขึ้นจากคนชาวเขมรให้มาศรัทธาตระกูลของตัวเอง ตอนนี้มันก็เลยเกิดการปั่นเกิดการปลุกกระแสขึ้นมาในประเทศเขมร คนเขมรทุกวันนี้ออกมาเดินขบวนประท้วงนะครับพี่น้องครับออกมาเดินขบวนประท้วงซึ่งการออกมาเดินขบวนประท้วงครั้งนี้นะครับทางฝั่งของฮุนเซนมันก็ได้ปั่นทุกสิ่งทุกอย่างปั่นไปปั่นมามันก็ได้ลุกขึ้นมาประกาศรับบริจาคเงินของคนเขมรทั้งแผ่นดินนะครับโดยมันอ้างว่าเงินที่จะรับบริจาคมานั้นนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่ามันจะเอามาทำอะไรมันบอกว่ามันจะเอามาใช้ให้ ในการเป็นทุนในการที่อยากให้ทหารของเขมรมารบกับไทย มันเปิดรับบริจาคครับพี่น้องครับ แต่ว่าการบริจาคของมันเนี่ยกลับเป็นการบริจาคที่มันเป็นการบริจาคแบบกระท่อนกระแท่น <laughs> กระท่อนกระแท่น เป็นการบริจาคที่คนเขมรโอ้โหมันไม่รู้ว่ามันรักชาติรักแผ่นดินของมันแบบไหนมันบริจาคเข้ามานิดเดียวครับ มันบริจาคเข้ามาไม่มากซึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันจะรบกันแล้วเนี่ย มันถึงมาเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะหาทุนมาให้กับทหารรบ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้เคยเล่าไว้แล้วนะครับในเมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับในเรื่องของการที่ว่าทางฝั่งของฮุนเซนที่มันได้ ขึ้นมาหาเรื่องหาราวกับทางฝั่งไทยในการที่จะรบกับทางฝั่งไทยในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้ตั้งใจที่จะรบกับไทย แต่มันตั้งใจมาสร้างเรื่องสร้างราวสร้างความโอ้โหโกลาหลหรือว่าสร้างอะไรต่างๆเนี่ย ให้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินในตามในเขตชายแดนไทยเขมรเพื่อที่จะไปเรียกร้องความศรัทธาจากทางคนเขมรมาศรัทธาตระกูลของมันแต่ทำไปทำมาพอมันทะเลาะหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับทหารไทยแล้วปรากฏว่า มันผิดพลาดครับพอมันผิดพลาดเนี่ย มันก็เลยสุ่มเสี่ยงในการที่จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นเพราะว่าในห้วงที่ผ่านมามันก็มีการปะทะกันมาแล้วครั้งหนึ่งจนทำให้ทหารเขมรตุยไปแล้วนะครับ2 คนแต่ทางฝั่งของทางทหารเขมรมันออกมาบอกว่าตุยไป1 คน ส่วนคนบาดเจ็บมันไม่พูดถึงแต่ความเป็นจริงคนบาดเจ็บ ถึง31 คนนะครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับด้วยการที่ว่ามัน ไม่ได้ตั้งใจที่จะมารบ งบประมาณในการที่มันจะมาเป็นงบประมาณ ในการที่จะวางแผนทำการรบที่มันต้องมีการผ่านงบประมาณประจำปีของมันมันไม่ได้ตั้งงบประมาณด้านการรบไว้กับประเทศไทยนะครับมันก็ไม่มีงบประมาณในการที่จะมารบมันก็เลยทำให้ทหารเขมรที่มาอยู่ตามในเขตชายแดนไทยเขมรตอนนี้โอ้โหอดอยากปากแห้งครับ อดอยากปากแห้งไม่มีอะไรจะกินนะครับซึ่งมันก็มีภาพมีคลิปออกมาให้เราได้เห็นอยู่ มันเลยทำให้ขวัญและกำลังใจของคนชาวเขมรทหารเขมรเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไป มันลดน้อยถอยลงไปครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แหละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้ทหารเขมรก็โอ้ไอ้คนที่เป็นลูกน้องของฮุนเซนโดยตรงอย่างพวกไอ้หน่วยพยัคฆ์บินของมันเนี่ย มันก็อยู่ดีมีสุขกินกินอิ่มนอนหลับสบายเลยครับเพราะว่ามันได้รับเงินเต็มๆจากไอ้ฮุนเซน แต่ทหารที่เป็นทหารที่อยู่ในฝั่งของทหารเขมรแดงอย่างเงี้ย ทหารที่อยู่ในฝั่งของคนที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับฮุนเซนอย่างเงี้ยมันก็อดอยากปากแห้งครับอาหารการกินก็ได้นิดได้หน่อยได้พอประทังชีวิตอย่างนั้นแหละครับมันก็เลยลุกขึ้นมาทำคลิปอัดประจาน ไอ้ฮุนเซนไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็เลยมีการทำให้ไอ้ฮุนเซนต้องลุกขึ้นมาประกาศในการที่ขอรับบริจาคเงินจากทางฝั่งของทหารเขมรจากคนเขมรมาสนับสนุนทหารเขมรที่อยู่แนวหน้าแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคนเขมรเนี่ยมันบริจาคไม่จริงหรอกไอ้ฮุนเซนมันจะเอาเงินบริจาคได้มาให้เขมรจริงหรือเปล่ามาให้ทหารเขมรจริงหรือเปล่าไม่มีทางครับ ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งของทหารไอ้คนเขมรบริจาคมาเนี่ยต่อให้บริจาคมา กี่บาทก็ตามแต่เนี่ย ผมเชื่อได้ว่าฮุนเซนจะเอาเข้ากระเป๋าตัวเองหมด เพราะตอนนี้รายได้ที่ฮุนเซนมันได้มันเคยได้แบบเป็นกอบเป็นกำจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกบ่อนคาสิโนพวกเนี้ย มันลดน้อยถอยลงไปครับเพราะบ่อนคาสิโนตอนนี้มันแทบที่จะเจ๊ง มันเจ๊งนะครับพี่น้องครับ มันเจ๊งเพราะว่าไทยปิดด่าน ไทยปิดด่านมันก็เลยต้องเจ๊ง เมื่อมันเจ๊งเนี่ยครับมันก็เลยไม่มีเงิน พอมันไม่มีเงินถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคนเขมรบริจาคเงินเข้ามามันก็เอาเข้ากระเป๋าของมันหมด พี่วิต้านะครับว่าไล่คนสนับสนุนอังเคิลฮุนในไทยไม่ให้มีอำนาจ แซงชั่นมันให้หนักครับแวงชั่นอะไรเนาะ ตอนนี้ก็คอยดูนะครับคอยดูแต่ทีนี้พอหันกลับมามองดูในประเทศไทย คนไทยก็มีการบริจาคเหมือนกัน <laughs> กลุ่มโอ้โหแต่ก่อนที่คนไทยเนี่ยสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างสีน้ำเงินบ้างสี อะไรบ้างสีขาวบ้างไหลสีบ้างเนี่ยโอ้โหไม่ถูกกันครับทะเลาะเบาะแว้งเจอหน้ากันแทบที่จะกัดกันตาย แทบที่จะกัดกันตายนะครับแต่ตอนนี้ปรากฏว่าไอ้เสื้อสีต่างๆของทางฝั่งไทยหันมารวมกันครับหันมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่คือนิสัยของคนไทยอีกอย่างหนึ่งครับเวลาบ้านเมืองสงบสุขเนี่ยมันจะทะเลาะกัน มันจะกัดกันเองแต่พอบ้านเมืองเกิดการวิกฤตบ้านเมืองกำลังจะโดนคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามายึดครองเนี่ยคนไทยที่กำลังกัดกันกำลังทะเลาะกันเนี่ยครับ ก็กลับมารวมหัวกันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนนี้แล้วตอนนี้พี่น้องรู้ไหมครับว่าทางฝั่งของไทยเนี่ยทางฝั่งของกลุ่มเสื้อสีต่างๆที่มารวมหัวกันเนี่ย ที่แต่ก่อนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันโอ้โหแทบที่จะเอาเป็นเอาตายกันเนี่ยเห็นหน้ากันเนี่ยประจันหน้ากันแทบจะจกตากันเนี่ย ตอนนี้มาหันมารวมกันเสร็จพอหันมารวมกันเสร็จมีการประกาศนะครับประกาศในการที่จะบริจาคเงิน เพื่อที่จะเอาเข้ามาต่อสู้ในการที่จะมาไล่คนที่เขาไม่ชอบเนี่ยโอ้ผมพูดตรงๆไม่ได้เนาะต้องบอกว่าคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยคนทั้งแผ่นดินไม่ชอบตอนเนี้ย วันเดียวพี่น้องครับรู้ไหมครับว่าบริจาควันเดียวได้เท่าไหร่ วันเดียวเนี่ยสามารถได้รับบริจาคจากคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ย10 ล้านกว่าบาท10 ล้านกว่าบาทในการเพื่อจะเอามาเป็นทุนในการที่จะเอามาบริหารจัดการเอามาเป็นทุนให้กับพวกที่ลุกขึ้นมาเนี่ยครับคนไทยเสื้อหลากสีเนี่ยที่ก่อนเป็นเสื้อนั้นเสื้อนี้นะครับ พี่อะไรบอกว่าตอนนี้กองพันจู่โจมจากรถวีไปรอที่ชายแดนแล้วครับ <laughs> ปล่อยเขานะปล่อยเขานะก็เราไม่พูดดีกว่าในเรื่องของทางฝั่งเราเนาะ